ก็เลยไม่
นี่ฮะต้นมะรุมครับ มะรุมอยู่ๆมา ก็มีคนมาถามซื้อฝักแห้ง ดูดิวันนี้ ปลูกมาตั้งนานเวลาออกดอกเราก็เก็บมากินเวลาออกยอดเราก็เก็บมากิน แต่พอ กินไม่ไหวชาวบ้านมาขอเราก็ให้ พอปล่อยแก่เยอะๆอยู่ๆมีคนมาขอซื้อครับท่านผู้ชม แต่เรายังไม่ได้ถามนะรายละเอียดว่าเขาไปทำอะไรเขามาขอซื้อ ปล่อยให้ก็ตัดแล้วให้ก็ตัดยอดลงมาต่ำลงมาหน่อย ดูนะฮะมีประโยชน์ครับต้นมะรุมครับท่านผู้ชม
เก็บฝักมะรุมท่านผู้ชม มีพ่อค้ามารับซื้อ มะรุมแห้ง ฝักมะรุมแห้งถึงบ้าน อันนี้ก็สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนี่ก็ใบยะนาง ใบยะนางเป็นทั้งผัก เป็นทั้งยา ใบยะนางเป็นยาเย็นนะคะท่านผู้ชม อ่ะมันมีเม็ด โอเค เก็บไอ้ไอ้เก็บไอ้ มะรุม เก็บมะรุมท่านผู้ชมรีดออกเลยไม่เป็นไรไปปลายมันตัดขาดเลย อ่ะ สมุนไพรสารพัดโรค
Okay, okay.
แป๊บเดียว แป๊บเดียวเสร็จแล้ว เก็บมะรุม เก็บ ฝักมะรุมแห้ง ว้าวนี่ท่านผู้ชม มะรุมเป็นสมุนไพร สมุนไพรไทยเป็นผักพื้นบ้าน ประโยชน์มากมายหลายอย่าง แห้งก็ใช้เป็นยา สดก็ ใช้เป็นผัก